สวัสดีครับทุกคน คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันข้อมูลจุดเก็บไอเทมพิเศษของเกม The House of the Dead Remake นะครับ โดยไอเทมเหล่านี้นะครับจะมีเฉพาะในเวอร์ชัน Remake เท่านั้นนะครับ ภาคต้นฉบับจะไม่มีไอเทมลับเหล่านี้นะครับ ไอเทมที่ว่านั้นก็คืออาวุธปืนพิเศษทั้งหมด สี่ ชนิดครับผม ก่อนที่เราจะเก็บไอเทมเหล่านี้ได้นะครับ เราจะต้องผ่านเงื่อนไขข้อหนึ่งก่อนนะครับ เงื่อนไขที่ว่านั้นก็คือ เราจะต้องจบเกมก่อนหนึ่งรอบ โดยการจบเกมรอบนี้นะครับ เราจะต้องช่วยชีวิตนักวิจัยให้ได้ทั้งหมดนะครับ และเมื่อเราทำสำเร็จนะครับ ในหน้าแกลเลอรี่เนี่ย เราก็จะสามารถเข้าไปยังหน้าคลังอาวุธได้ครับ ซึ่งครั้งแรกที่เราเข้าไปนะครับ มันจะมีแค่ปืนพกธรรมดาเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ผมจะมาแชร์จุดเก็บไอเทมทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ซึ่งแต่ละจุดมีดังต่อไปนี้ครับ จุดที่หนึ่งนะครับ อาวุธชิ้นแรกจะซ่อนอยู่ในฉาก Tragedy นะครับ ฉากนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้เส้นทางใต้คฤหาสน์นะครับ ซึ่งเส้นทางนี้จะทำให้เราเก็บไอเทมนี้ได้ง่ายกว่านะครับ โดยตรงจุดนี้นะครับ เราไม่ต้องช่วยนักวิจัยคนนี้นะครับ เขาจะถูกโยนลงไปข้างล่างนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะพาเราไปเส้นทางใต้คฤหาสน์โดยอัตโนมัติครับ แล้วเมื่อเรามาถึงห้องที่มีนักวิจัยขังอยู่นะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาเนี่ยกล่องอาวุธจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้เรายิงเก็บไอเทมที่ตรงจุดนี้ครับ อาวุธชิ้นที่สองนะครับจะซ่อนอยู่ในฉากที่สอง Revenge ครับ ให้เราใช้เส้นทางใต้ปราสาทนะครับ เพื่อไปยังห้องครัว โดยให้เรายิงไปที่ปุ่มลิฟต์ตรงนี้นะครับ แล้วสะพานตรงนี้จะพาเราลงไปสู่ทางเดินใต้ปราสาทครับผมโดยจังหวะนี้นะครับ ก่อนที่เราจะออกจากห้องครัวนะครับ เราจะต้องผ่าน zombie สองตัวพังกำแพงออกมานะครับ กล่องอาวุธชิ้นที่สองจะอยู่หลังพี่เบิ้มท่านนี้ครับผมไอเทมชิ้นที่สามนะครับ จะซ่อนอยู่ในฉากที่สาม Truth ครับ จุดซ่อนนะครับ จะอยู่ในห้องที่เราจะต้องเข้าไปเอา Security Card เพื่อทำการเปิดประตูนะครับ โดยกล่องจะอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ที่วางการ์ดครับผม ไอเทมชิ้นที่สี่นะครับ ชิ้นสุดท้ายจะอยู่ช่วงต้นเกมของฉาก The House of the Dead นะครับ โดยกล่องเนี่ยจะอยู่ทางขวามือที่โถงทางเดินที่จะเข้าไปทางเดินแลบครับผม หลังจากที่เราเก็บไอเทมได้ครบแล้วนะครับ ที่หน้าแกลเลอรี่นะครับ อาวุธทั้งหมดที่เราเก็บได้นะครับ จะไปแสดงอยู่ในคลังนะครับ ให้เราสามารถเข้าไปชื่นชมความสำเร็จของเราได้นะครับผม ทีนี้การใช้อาวุธนะครับ เราจะสามารถใช้ได้เลยนะครับในเกม โดยจังหวะที่เราเล่นอยู่ในเกมเนี่ย เราสามารถกดปุ่มซ้ายขวานะครับ ตรง D-pad เพื่อเปลี่ยนอาวุธต่างๆ ระหว่างเล่นเกมได้เลยครับทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการปรับค่าไจโรนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ลงคลิปการปรับไจโรให้เสถียรไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งซึ่งหลังจากที่ได้อาวุธใหม่มาแล้วนะครับผมเจอว่าค่าไจโรที่เซตไว้ที่สามเนี่ยมันจะไม่เหมาะกับอาวุธใหม่ที่เราเพิ่งเก็บได้นะครับโดยค่าที่สามเนี่ยมันจะเหมาะกับปืนพกที่สุดนะครับดังนั้นนะครับอาวุธทั้งสี่เนี่ยครับที่เก็บมาใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนนะครับหาค่าที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งสำหรับอาวุธแต่ละอันนะครับเท่าที่ผมลองนะครับค่าที่เหมาะสมนะครับจะอยู่ที่ระหว่างค่าสองจนถึงห้านะครับซึ่งค่านี้นะครับเป็นค่าที่ผมลองแล้วแล้วผมคิดว่ามันเสถียรที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมยังไงก็ให้ทุกคนลองเข้าไปปรับตั้งกันอีกครั้งนึงนะครับหาค่าที่เหมาะสมสำหรับตัวเองมากที่สุดนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้นะครับแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นๆนะครับที่เล่นเกมนี้ได้รับทราบข้อมูลตรงนี้กันด้วยนะครับคิดว่าจะทำให้ทุกคนนะครับเล่นเกมนี้กันได้สนุกมากขึ้นเนาะ อ่าแล้วถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันข้อมูลประมาณนี้ขอให้เล่นเกมนี้กันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ